เสร็จแล้วเก็บถ้วยเก็บชามไปล้างนะคะ หืม ไปล้างถ้วยชามก่อนนะ นี่ล้างถ้วยชามตรงนี้นะคะ หมากกระบุก ป้าต้นนี้ ต้นเอื้อง มันตามหาแสงแดด โอ้ พนักงานล้างหลายคนอยู่ มีแต่คนสวยๆเนาะมันนี้เนาะมาล้างถ้วยชาม หอยสิล้างมั่งใดดี ด่านสุดท้ายดีกว่า
เจ้า
ก่อน
ยืนนะ
ยืนทางกัน
ให้ยืนเลย
นายอาหารล่างแต่ละปันไม่ค่ะอาจจะได้มือกว่าจะ
แมวที่เจ้าเมื่อคืนนี่ละ
ไม่อะลากไม่ละเต้า
ไปกินอันนั้นอีป้าจะเปิด กระป๋องปิดหัวอาหารไว้แล้วไปกิน ประมาณเกือบเที่ยงคืน คอยแล้วว่าหัวมันพัง
นี่ด่านสุดท้ายบอก
หัวมันไปข้างอยู่ห้าง
เอาไปล้างค่ะพูดบอก
อ๋อกว่าคอยอิงที่ดึงออก
อันนี้น้ำหนึ่งค่ะอันนี้น้ำหนึ่ง
โทรบอกเจ้าของนะไปหัวมันพังมันตายแล้วเด้อถูกไป
ล้างแล้วใช่ไหม อันนี้อันนี้ล้างแล้วนะน้ำหนึ่งในนั้นยังไม่ล้างจ้ะ
วันนี้ อ๋อล้างแล้วโอเค โอเค
มันนานนะแต่ละมือนะ
ย่านมันตาย เมื่อมันไปเล่นซื่อๆล่ะ แล้วมันนั่นอีปัดกับลืมปิดปิดน้อยๆดอก
อ๋อค่ะ
หัวไปเข้า แต่ก็เลิกเลิกขะมันเล่นมันตำ
ยังกระตกไว้ก่อนเอาถ้วยให้มันเสร็จก่อน
มันไปเล่นตำสังกะสี
มันเกะกะเวลา แต่งได้ไหม
เดี๋ยวทุกคนใจเย็นๆ เพื่อที่ข้างโดนไหนมีจัง จะให้จบชีวิตไหมยันแมวตัด
แมวจะกัดเนอะ
เอาแมวไปทำไปโทษโจะโจะโทอะไรนะแกลล็อกนับไป
แต่กลางคืนเลยจะดึก
ประมาณเที่ยงคืน
อ่ะ อันตาย
เออ เอามันมุดกินอันนั้นกินแต่หัวให้ แมวนะ เออหัวมันข้างมันออกบ่ได้
กินหัวหานที่ อยู่เฮือนก็มีแมวมีแมวเหมือนกัน
นี่นะแต่มันบ่ไปใส่
ตอนเก๊กะมัน
เออ สั่งตี
เอาไปก่อน ออนไลน์ยังไง
โอ้น้ำย่อยใส่โอ้ย
อาจจะมาได้เพิ่มนะ
โอ้ยนิ้วตัวทำไมนี่
จะเลยแมวนี่จะช่างแมวเลยโอ้ซ้อนบุญบาปเด้อไปการอันแนมโมเห็นเนาะแนมปั๊ม
มันเหมือนแมวกับหมาผสมอ่ะ ไอ้ตัวยาวๆตากลมๆน่ะ ออกลูกไป แบบเป็นแบบมันไม่หมด
จะไปเอาระบอหันเดี๋ยวนะยังค่ะ
นั่งนั่งเดี๋ยวปัดไปเลย เมื่อวานฝนตก
เนี่ย
ไปก่อน เอาตัวนี้ไปก่อน ไปค่ะ
กินกันซ้ำอยู่ข้างหลัง
เจอจะได้
การการการ
จะได้
ไปนะคะป้าเหนียว อ่ะ ก็ไม่แก่ อ่ะ ไปอีกเนาะ ยังหมดนะ ล้าง ล้าง ได้ ล้างมือจับลงมือ เอาน้ำ เปลี่ยนน้ำไหม ใจบุญใจบุญ
โอ้ยน้ำจะมาติ้งติ้งไปตักใส่ไว้บาง
น้ำหันพอดีเลย
เออ มันอยู่ที่ละ คือค่อยๆทับก่อน
ไป กว่าจะเสร็จจะเปียก
อยากล้างก็อยากล้างน้ำไปบิดบิดใจ
เร็วหน่อยโรงงานนี้เร็วหน่อย
ไฟยัง
ขยายโรงงาน
เปลี่ยนมุมก่อนเปลี่ยนมุมก่อน
นี่รวยมากแม่
ใส่เลือด เอาสไลด์มาหน่อยจ้า
โอ้ไก่บ้านไก่นา มา อยู่คนละจุดก่อน ม้วนลายม้วนลาย โอ้ เนี่ยเก็บถ้วยเก็บชามตรงนี้นะคะ โอ้ยน้ำหยดจริงๆตลอดเลย ช่วยกันพี่น้องสองฝ่าย เอ้ยเอ้ยถุงผ้าถุงหลุดเดี๋ยวไป จะกัดหลุดเด้ ช่วยกันค่ะเมื่อกี้น้ำยศใส่ตลอดก็เลยถอยทับก่อน เห็นนะคะ เราไปทำหน้าที่ใหม่ก่อน กวาดศาลาก่อนนะคะ หน้าที่หลายอย่าง เดี๋ยวเดินไปดูวัดรอบๆกันนะคะก่อนกลับนะคะทุกคน ที่ไม่ถ่ายได้ไหมกี่ไม่หมดไทย คนละรอไม่ให้ถ่ายก็ไม่มีประโยชน์แล้ว <laughs> อยู่ดีไม่แห้งเด้อ กลับบ้านแล้วบ่ จ้ะถ่ายข้างหลังก็ได้นี่เบ้ยคนหล่อมาให้ถ่าย โอ้ยไม่มีประโยชน์เลยคนหล่อเนี่ย <laughs> แซวเล่าค่ะ เดี๋ยวกราบพระก่อนนะคะแล้วก็จะพาไปเดินรอบๆนะคะ ทุกคนช่วยกันเนาะค่ะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละเล็กคนละน้อยนะคะ วันนี้ไม่มีไม่ได้อะไรกลับเลยโอ้โถลูกฝรั่ง เกิดฝรั่งโลนไปฮัลโหล โอเคนะคะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ